I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม พับจี มั้งนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ <coughs> เจ็บคอนะครับนะ เอออ่ะโอเคนะครับ จัดไปวัยรุ่นบิกาจูนะครับนะ เออ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ปาทุนมาหนึ่งพันนะครับนะ ก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับวัยรุ่นอ่ะโอเค จัดไปนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะครับ เออ ก็อยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมวัยรุ่นนะ เออรู้เรื่องนะครับนะอ่ะไปดูกันเลย ก็ไปเบหน้าก่อนแล้วกันนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ <coughs> ขอไปจริงๆนะคลิปนี้นะ เจ็บคอนะทุกคนนะ โอเค ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าลืมนะฝากกดไลค์ผมด้วย เออ งอนนะ ใครไม่กดนะ เออ จัดไปครับผม โอเค สวยงามครับ ปั๊บก็ไปดิ สวยสวยสวย เออ มาว่าเฮ้ย เอ้ย โอ้ย เอาเรื่อง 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 โอ้โห มาแต่ละดอกโจกก็ไปดิ เออ เต็มกระเบลนะครับนะ เอาแก้ว โอเค โอเค ป้าบก็ไปนะครับ โอ้โห โจ๊ะรัวๆ โจ๊ะรัวๆนะครับ ทุกคน อันแน่ เป็นยังไง เป็นยังไง เออเฮ้อไม้แรกเนี่ยครับผม โอเค สวยงามครับ โอ้โห ไม่ต่อนะครับ ปกปรอบเงย โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ย เอาแล้วนะครับ ว้าวรัวๆนะครับผม เออ หมุนสุดท้าย นัดสุดท้าย โดน โอ้โหย ขอสวยๆเออเหอะเออเหอะดูมัน ได้อยู่ครับ ต่อไหม โอ้โห ไม้แรกนะครับ น้ำตาจะไหลนะครับผม เออ <coughs> โดนเฉยเลยนะครับ โอ้โห อ่ะ ไปเบสสิบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมนะ เออ มา มาดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรมาแจ่มๆหรือเปล่านะครับผมวัยรุ่น โอเคมา โอ้โห ดู ไม้แรกมาโคตรสวยนะครับผม เอ้ย เต็มกาลาเบลหมดแผงนะครับผม โอ้โห เมื่อกี้มาหมดแผงเลยนะครับ <laughs> โคตรสุดเลยยังไงเออ หมดแผงนะครับ โอ้โห เป็นไงไหลรัวๆนะครับ นี่ เอาเรื่องนะครับ ไหลรัวๆวัยรุ่น นี่เป็นยังไงปาบก็ไป โอ้โห เกือบหมดแผงอีกแล้วนะครับ นี่ นี่ยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ คูณรัวๆเอ้ย สวยงามไปที่เอาเรื่องนะครับนะ เออ เต็มกาลาเบลนะครับ เป็นยังไงเออ โอ้โห ไหลแบบรัวๆมากเลยนะครับวัยรุ่นโคตรเดือดนะครับ เกมนี้นะ ปั๊บจีมังนะครับ <laughs> โอ้ย สุดจริงๆนะครับผม เออ กดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ แปดร้อยเก้าสิบสี่นะครับ โอเค รู้เรื่องนะครับนะ อ่ะ สวยๆหน่อย นะ มาว่ะ มาว่ะ ทุกคนดูแต่ละดอกนะครับ คูณสิบเจ็ด เฮ้ย ของแท้นะครับนะ อ่ะ โอเคนะครับ โอ้ เธอหวานเจี๊ยบนะครับ แบบนี้เรียกว่าหวานเจี๊ยบได้หรือเปล่านะครับนะ อ่ะ โอเคนะครับ ขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับนะ เสียเวลานะครับ เออ โอเค สวยครับ อือหือ อ่ะ กดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ สามร้อยสี่สิบสองนะครับ เออ ไม้นี้เอาเรื่องนะครับ มาเหลือสี่หมุนนะครับ ขอแจ่มๆนะ แล้วก็คูณสิบเก้านะครับ เอาไว้เฮ้ย เอาไว้เฮ้ย สวย อือหือ ไม่ต่อนะครับผมวัยรุ่น ถ้ามันไหลเหมือนไม้แรกๆนะ น่าจะดีอยู่ เออ โอ้โห ได้ตัว ได้ตัวหนังสือล้วนๆนะครับ อะไรกับเนี่ย โอ้ย เอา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 อะไรครับเนี่ยซ้อนหรือเปล่านะครับซ้อนมาบันเทิงเลยนะบอกก่อน โอ้โห หลอกเรานี่ว่าบักปลอบมึงเอ้ย หลังๆก็จะได้แค่แค่ตัวหนังสือนะครับ ตัวอักษรเออ หัวจะปวด อ่ะโอเคนะครับก็จบกันมาที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับอ่ะไปกันต่อขออนุญาตขยับไปเบสสักร้อยห้าสิบเอ้ยไม่ใช่เบส ยี่สิบเออ อ่ะซื้อไปเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย โอเคมา ก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นนะเออรู้เรื่อง จัดไปวัยรุ่นพิกาจูนะครับมับก็ไปดี มับก็ไปดี โอ้โหรอบนี้มันไม่ไหลเลยเว้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเหรอเนี่ย รอบนี้ไม่ไหลเลยนะครับวัยรุ่น โอ้โห เอาเรื่อง โอ้โหโดนนะครับไม้นี้โดน อ่า ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยแต่เป็นกล่องสมบัติเอ้ยกล่องพยาบาลมานี่เจ๋วเลยนะ นี่โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับวัยรุ่นโอ้โหมาเป็นวายช่วยไว้นะครับ เกือบขีดไปแล้วไหมล่ะโอ้ย สวยงามครับผมอ่ะกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ <coughs> หมุนสุดท้ายนะครับ โอเค อ่ะแปดหมุนนะครับก็จบกันไปที่ สองพันหกร้อย นะครับเออ ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเออก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบเออ